ทั้งเดือนนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะจัดไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วนะครับ แฟนคลับของเจมบอลยาหยีแฟนคลับของตายของหนองพงแฟนคลับของลูกกาฟิวของลูกแพรว่าแฟนคลับน้องแน่นน้องเหลิมแฟนคลับแม่แดงมูเจ้าเข้าไปในกลุ่มไป แฟนคลับลูกสาวลูกไส้ใจเกินร้อยทุกๆคนพี่น้องเข้ากลุ่มหรือยังครับ ถ้าบ่ท่านได้เข้าเฝ้าเข้าให้มันได้เห็นกันสุหน้าสุตา ขอเช็คซื้อ เช็คซื้อสนับสนุนกันเดือนสุดท้ายแล้ว แล้วก็ บี อี พี แรกของของเดือนเมษายนนะครับ ก็คือวันนี้ หลายคนส่งข้อความมาหาผมว่า โอ้มื้อนี้ คือเงียบแท้บ่เห็นไหล เอิ้นคนเข้ากลุ่ม
ขอการนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบนอบน้อมต่อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี
ปิด พอดี ผมก็เสียดายอยู่ครับมื้อนี้ก็ ถือมื้อที่ยาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตณที่แห่งนี้
อยากคือมันได้กลับมาขอนแก่นก็มาเฮ็ดธุระ
สวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้องบ้านดุนสา
มาเฮ็ด เอ่อ
พี่น้องกันนวลพี่น้องขอนแก่น
ธุระที่มันค้างคาไว้ให้มันเรียบร้อย
พี่น้องจากมหาสารคามพี่น้องกาฬสินธุ์
เพราะหาโอกาสที่แต่ละมือก็ไปล่ำเรื่อยๆย้ายมองไปเรื่อยๆพอดีมื้อนี้มาไกลก็เลยอยากเฮ็ดธุระเจ้าของให้มันแล้วครับก็เลย
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจากหลายๆสถานที่ มื้อนี้เดินทางมางานบุญของกุศลทางคณะเจ้าภาพนะครับ ครอบครัวโคสาลี
บ่ได้มาไลฟ์สด ถ้าผู้ใดบ่เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นเท่านั้นล่ะครับ
ครับมาณที่พี่น้องค่ำคืนนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาส ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่เอ่นว่าเป็นงานบุญบวช
ผู้ใดเข้ากลุ่มแล้วก็ได้เห็นกันผู้ใด
งานอุปสมบท งานชาวิโคสาลีพร้อมกับงาน
บ่ทันได้เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นกัน
วาทิตโคสาลีเพื่ออุทิศส่วนกุศล
น้องๆเขาก็ซ้อมมาสามสี่มื้อแล้วครับงานโชว์ต่างๆโชว์ใหม่
หาคุณพ่อเทวัน โคสาลี
มื้อนี้มีเปิดอัลบั้มของเฒ่าตั้มสุภชัยแล้วก็
ถือว่าเป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาพี่น้องครับมีอยู่สี่บุญที่เป็นมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่บุญที่หนึ่งก็คือ
ตายสุวรรณันท์ แฟนคลับน้องตั้มสุภชัยปกติก็หลายอยู่ที่พี่น้องได้เข้ากลุ่มบ่
บุญบวชที่คณะเจ้าภาพ
แฟนคลับตั้มสุภชัยได้เข้ากลุ่มบ่ครับ
ได้มาร่วมทำบุญพี่น้องครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อเทวันค่ำคืนนี้
คุณรจนามณีบรรณาใหญ่มา
บุญที่สองบุญมหากฐินบุญที่สามก็คือบุญตาโบ
ซอมีคนมาข่อยหนาใหญ่ ซอ
บุญที่สี่บุญหอใบแดง
มีคนมาทวงว่าข่อยหนาใหญ่ใส่ละ
นะครับที่ทางคณะเจ้าภาพสร้างเป็นกองมหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ตองน้ำบ่ เจ้าอย่ามาทวงว่าข่อยหนาใหญ่คักหลาย
ที่มีเจ้าภาพมาร่วมบุญหวยกุศลอนุโมทนาบุญ
ข่อยสิ ไปซอเมียข่อยเด้
ที่ทางคณะเจ้าภาพเข้าได้บุญได้กุศลหลายๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง หลังรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเจ้าภาพมาร่วมด้วย
ฝากมาไล่ให้เด้อมือแรงกับแอนขอบคุณคร
ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปัพี่น้องครับขอพลังผลบุญวันนี้ส่งถึงคุณพ่อเทวันโคสาลีได้รับความบุญความกุศลตามเจตจำนง
บ เออไอ้ตามรองผู้แรกแม่นบ่ แล้วก็เมื่อกี้
ของคณะเจ้าภาพเจ้าภาพร่วมทำบุญพี่น้องครับ
หัวใจเพียกหากรแม่นบ่
พี่น้องเห็นบนเวทีที่ผ่านมานะครับเป็นงานโชว์ใหม่
เออ โอเค ครับผม
นะครับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดในยุคของโซเชียลพี่น้องเห็นหน้าเวที
เอิ้นกันมาไหว้พระลูก
อาจจะได้ติดตามเนาะพี่น้องครับเห็นงานโชว์
ไหว้พระก่อนเด้อพี่น้อง
งานโชว์วันนี้เรามีงานโชว์ใหม่นะครับมาฝากตอนพี่น้องกันว่าพี่น้องขอนแก่นนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานโชว์อยู่เรื่อยๆพี่น้องครับ
ยังไงมาทวงกันว่าหนาไงเนาะ
เบิ่งผลงาน
ข่อยสิชวนเมียข่อยเครียดให้เจ้าเด้
มีงานโชว์เก่าแน่นะครับปรับปรุง
บ่เครียดดอกพี่น้องยอมรับอยู่
พี่น้องได้เบิ่งนะ
เคยรอมาอยู่ดอกเคยมีคนย่องว่ารออยู่
เด็กน้อยมหัศจรรย์อายุ สิบเอ็ด ปีพี่น้องครับปีนี้มีงานโชว์ใหม่เหมาะพิเศษสำหรับคณะเจ้าภาพครอบครัวโคกสาลีมือนีนะครับพี่น้องได้เบิ่งไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็มีซิงเกิลงานเพลงของพระเอกต่ำซุปภชัยกับซิงเกิลงานเพลงเย็ดแล้วเมียเขาพร้อมกับซิงเกิลงานเพลง
กินข้าวไหมลูก
ใต้น้ำตา
เขาได้ซ้อมเพลงให้บ้างไหม
สุวรรณันท์มือนี้มีงานโชว์ใหม่
ซ้อมสองมือแล้วล่ะ
พี่น้องในงาน
ค่อยๆลองคือหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ลอง
กดไลค์กดแชร์นะครับซิงเกิลงานเพลงใหม่มือนี้ของพระเอกต่ำออกมาในใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องครับคิดแล้วเมียเขาทางช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับพร้อมกับซิงเกิลงานเพลงของน้องต่ายสุวรรณันท์กินเข่าบายน้ำตาฝากพี่น้องขอนแก่นพี่น้องกันนวลเป็นแห้งใจแน่เด้อพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบแกงทองเหมือนเดิมนะครับบูธกิจกรรมอยู่ทางหลังของพี่น้องเป็นสีเหลืองนะครับแค่มีฝาเอ็มร้อยมาก็ได้รับลุ่นทองพี่น้องครับลุ่นทองครับมูลค่า สามพัน บาทสามรางวัลค่ำคืนนี้นะครับมีฝาเอ็มร้อยมาเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนเดินตรงไปที่บูธกิจกรรมของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหยอดฝาลงไปกับบูธพี่น้องครับประมาณห้าทุ่มหัวหน้าบอยสิริชัยสอแอนอรดีขึ้นมาร้องเพลง
สาธุนะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่พึ่งพันเต
มูลค่าสามพันบาท
แก้ว
สามรางวัลแจกให้พี่น้องกันเลย เก้าพัน บาทค่ำคืนนี้หน้าเวทีนะครับผู้โชคดีอาจจะเป็นพี่น้องก็ได้เอาพี่น้องเข้าฝากไว้ในแดงผู้ให้การสนับสนุนหลักพร้อมกับบอสแคร์ผลิตภัณฑ์ที่เราสุนัขสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคนก็มีกำลัง